สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำนะทริคเล็กทริคน้อยนะเป็นคลิปสั้นๆนะแต่ว่ามีความสำคัญกับ ท่านที่ใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะรวมถึงการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะ หลายๆครั้งนะครับผมที่บรรดาเครื่องชาร์จต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจีนก็ช่าง ตู้เชื่อมโมก็ช่าง หรือว่าเครื่องที่เราประดิษฐ์เองนะแต่วันนี้ผมจะใช้เครื่องของเพชรในการสาธิตนะครับผม ในการคีบขั้วแบตนะ ก่อนที่จะเปิดเครื่องนะบางครั้งเครื่องบางรุ่นอาจจะต้องมีการให้คีบขั้วแบตก่อนนะอันนี้ผมคีบขั้วบวกไปแล้วนะอันนี้ผมจะคีบขั้วลบสังเกตดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ เสียงประกายไฟนะ เดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหม มันมีประกายไฟเกิดขึ้นในระหว่างที่เราคีบขั้วแล้วมันครบวงจรนะถ้าเราคีบขั้วใดขั้วหนึ่งไว้แล้วมาคีบอีกขั้วหนึ่งมันก็จะติด นะ ครบวงจรเครื่องก็จะ detect นะอย่างเครื่องเพชรตัวนี้ก็ detect แล้วเรียบร้อยนะ ถ้าเกิดว่าสมมุตินะ แบตเตอรี่เนี่ยมันร้อนๆมาถูกชาร์จมาก่อนหน้านี้นะถ้าเราคีบขั้วโดยตรงแบบนี้เลยเนี่ยผมคิดว่ามันมีความเสี่ยงนะแต่ว่านี้ลูกนี้มันเย็นอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมเสียงดังแป๊บนะ ซึ่งมันเป็นอันตรายนะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะในการแก้ปัญหาจุดนี้โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรนะ ผมจะใช้สายที่เป็นสายพ่วงนะระหว่างแบตเตอรี่2ลูกก็คือเป็นสาย cross แบต ของรถบรรทุกนะอันนี้ผมทำไว้ใช้ในการพ่วงแบต2ลูกให้เป็น24นะ งานบริการนอกสถานที่แล้วก็ทำขายด้วยนะตัวนี้ก็คือเป็นขั้วแบตบวกลบอย่างละด้านนะแล้วก็ใช้สายใหญ่ๆเบอร์50อะไรเงี้ย อันนี้ผมจะต่อออกจากขั้วลบนะต่อจากขั้วใดก็ได้ครับนะคือต่อสายออกมาในระยะที่ห่างจากตัวแบตเตอรี่สักประมาณฟุตหนึ่งนะ แล้วเราก็จะคีบชาร์จจากจุดนี้นะซึ่งตอนคีบเนี่ยมันก็ยังเกิดประกายไฟอยู่นะแต่มันจะห่างจากแบตเตอรี่แล้ว โอกาสหรือความเสี่ยงที่เกิดแบตเตอรี่ระเบิดเนี่ยก็จะน้อยลงถ้าเกิดว่าแบตมันร้อนๆอยู่นะจากการชาร์จหรือว่าถอดจากรถมาแล้วลูกค้าให้เราชาร์จเลยเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับตอนคีบมันก็ยังมีประกายไฟอยู่นะ แต่ว่าประกายไฟก็จะน้อยนะ ซึ่งก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าที่เราคีบโดยตรงจากขั้วนะแนะนำแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเป็นขั้วแบตเราทำเป็นปากคีบอีกอันนึงยาวสักประมาณ2คืบก็ได้นะแล้วเราก็มาคีบห่างๆ ให้เกิดความปลอดภัยในการคีบแบตเตอรี่ชาร์จนะถ้าเราเร่งรีบนะแต่ถ้าแบตเตอรี่มันเย็นตัวอย่างเงี้ยคือเราวางทิ้งไว้เพื่อขายเนี่ย มันเย็นตัวอยู่ก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่าความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญนะ เดี๋ยวผมจะสาธิตอีกทีหนึ่งนะ นี่ เห็นไหมมันมีประกายไฟนะโอเคนะครับประมาณนี้ครับผม